สำหรับผู้ป่วยไตที่ไม่สะดวกทำอาหารทานเองนะคะ บางวันหรือว่าบางมื้อที่จำเป็นจะต้องสั่งอาหารทานค่ะ มีข้อที่จำเป็นจะต้องรู้ มีสิ่งที่ควรระวังอย่างไรบ้างนะคะ เดี๋ยววันนี้หมอเล่าให้ฟังค่ะ ข้อแรกนะคะ ก็แนะนำว่าไม่ควรจะเลือกอาหารสำเร็จรูปนะคะ เพราะว่าการที่ว่าไปเลือกอาหารปรุงสำเร็จแล้วค่ะ บางทีเราไม่สามารถที่จะปรับเปลี่ยนเมนู ปรับเปลี่ยนเครื่องปรุงอะไรได้เลยนะคะ เราสั่งเป็นอาหารตามสั่งค่ะ ก็แนะนำให้ระบุไปเลยนะคะว่าเครื่องปรุงค่ะให้พยายามลดเค็มให้นะคะ หรือว่าในเมนูที่เราเลือกค่ะ ก็วัตถุดิบที่เราเลือกนะคะ ก็อย่าสั่งวัตถุที่มี ความเค็มนะคะ อย่างเช่นปลาเค็มนะคะ ปลากระป๋อง หรือว่าพวกบะหมี่กึ่งสำเร็จรูปนะคะ อันนี้ก็พยายามเลี่ยงค่ะ แล้วก็นอกจากนั้นก็อาจจะพ่วงท้ายไปนะคะว่า ใส่ เครื่องปรุงนะคะ ใส่น้ำปลาน้อย ลด ความเค็มให้เราครึ่งหนึ่งนะคะ หรือว่า แยกซอส แยกน้ำปลาให้เราเองนะคะ ก็คือเรามาปรุงต่างหาก หรือว่าเราอาจจะเลี่ยงที่จะไม่ปรุงเพิ่มนะคะ ซึ่งผู้ป่วยไตค่ะ ก็ยังสามารถที่จะอร่อยจากมื้ออาหารได้จากเครื่องปรุงอื่นๆนะคะ อย่างเช่น มะนาวใส่ได้นะคะ น้ำส้มสายชูค่ะ แล้วก็สมุนไพรต่างๆนะคะ ขิงข่า ตะไคร้ ใบมะกรูดนะคะ อันนี้สามารถที่จะนำมา เสริมได้นะคะ รวมทั้งพริกไทยนะคะ ใส่ได้ค่ะ ถ้าเกิดว่าท่านเป็นไตระยะเริ่มท้ายๆแล้วนะคะ โดยทั่วไปหมอก็จะแนะนำไตระยะ 4 หรือว่าไตระยะ 5 นะคะ โดยดูจากค่า GFR นะคะ ค่า GFR ก็จะ ท้ายๆแล้วนะคะ เช่น GFR น้อยกว่า 20 เป็นต้นนะคะ แล้วก็ รวมทั้งผู้ป่วยระยะ 5 ด้วยนะคะ ทั้งผู้ป่วยระยะ 5 ที่ ยังไม่ได้ฟอกเลือดหรือว่าฟอกเลือดไตแล้วค่ะ อันนี้ท่านจำเป็นจะต้องถามคุณหมอนะคะว่าเกลือแร่โพแทสเซียมค่ะ มีแนวโน้มที่จะเกินหรือยังนะคะ โดยส่วนใหญ่แล้วไตระยะท้ายๆค่ะ ยิ่งไตระยะหลังมากๆ มีแนวโน้มที่เกลือแร่โพแทสเซียมของท่านจะเกินนะคะ เวลาสั่งเมนูอาหารค่ะ แล้วก็แนะนำว่าควรจะเลือกผักที่ เป็นผักโพแทสเซียมต่ำก่อนนะคะ โดยรายละเอียดค่ะ สามารถดูเพิ่มเติมในวิดีโอที่หมอเคยทำเล่าให้ฟังไปแล้วนะคะ รวมทั้งเกลือแร่ฟอสฟอรัสค่ะ เกลือแร่ฟอสฟอรัสก็มักจะเริ่มมีปัญหาในผู้ป่วยไตระยะท้ายเช่นกันนะคะ ทิ้งไว้นิดนึงนะคะ บางท่านจะเข้าใจว่าเป็นไตทุกระยะเลยนะคะ จำเป็นจะต้องจำกัดอาหารโพแทสเซียม จำเป็นจะต้องจำกัดอาหารฟอสฟอรัส อันนี้ไม่ใช่นะคะ ไตในระยะต้นๆค่ะ ระยะ 1 ระยะ 2 ระยะ 3 ค่ะ มักจะยังไม่ได้มีปัญหาเกลือแร่ผิดปกตินะคะ ท่านยังสามารถทานอาหารได้หลากหลายอยู่ ส่วนใหญ่ก็จะแนะนำให้ต้องระวังในผู้ป่วยไตในระยะท้ายๆเท่านั้นเองนะคะ อาหารที่ทำค่ะ ควรจะเป็นอาหารที่ปรุง สุกใหม่ๆนะคะ หมายความว่าถ้าเกิดว่าอาหารตั้งค้างไว้นะคะ หรือว่าค้างคืนไว้ แม้ว่ายังไม่บูดค่ะ อันนี้เราก็ไม่ได้แนะนำให้ผู้ป่วยไตทานนะคะ เพราะว่าถ้าเกิดว่าเกิดเรื่องขึ้นมานะคะ มีอาการท้องเสีย ลำไส้อักเสบ ถ่ายปริมาณมากขึ้นมา ถ้าเกิดว่าเติมสารน้ำไม่ทัน อาจจะทำให้เลือดไปเลี้ยงไตน้อยลงก็ส่งผลเสียต่อค่าการทำงานของไตที่จะแย่ลงได้นะคะ ดังนั้นอาหารค่ะ ก็แนะนำว่าหลีกเลี่ยงอาหารที่จะเสี่ยงกับอาการท้องเสีย โดยทั่วไปก็แนะนำให้ปรุงสุกสะอาดนะคะ ใหม่เสมอนั่นเองค่ะ ข้อสุดท้ายนะคะ ในช่วงนี้เป็นช่วงที่ไวรัสโคโรนานะคะกำลังระบาดนะคะโควิด-19 ค่ะกำลังระบาดกันหลายพื้นที่เลยนะคะ ดังนั้น คำแนะนำเพิ่มเติมนะคะ หมอก็แนะนำว่าควรจะทานอาหารจานเดียวนะคะ ไม่อยากให้ทานอาหารร่วมกัน เพราะว่าการที่บางที แม้ว่าจะมีช้อนกลางใช่ไหมคะ บางทีพลาดค่ะ ตักกันไปตักกันมา การที่ตักไปมาในระหว่างจานอื่นๆเนี่ยค่ะ อาจจะมีปัญหาในเรื่องของการติดเชื้อเพิ่มเติมได้นะคะ ดังนั้นถ้าเป็นไปได้ก็ ตักอาหารสั่งอาหารของเราจานเดียวนะคะ ของใครก็ของคนนั้นค่ะ จานเดียว ไปเลยนะคะ อันนี้ก็เป็นคำแนะนำเพิ่มเติมค่ะ วันนี้หมอจะจบวิดีโอไว้แต่เพียงเท่านี้นะคะ เรียนรู้เรื่องไตกับหมอไต หมอไตให้คำตอบโดยแพทย์หญิงกัลยมล สวัสดีค่ะ